จากสายลูกคอเสียงร้อง สิบแปด ชั้นมาดูสายเต้นกันบ้างคุณพ่อบี้
อืม
ธรรศภาคย์ของดิฉันค่ะบอกเลยว่าแดนกระจายหน้าตาลีลาอารมณ์ feeling เขามาเต็มไม่แพ้แบบ
โอ้โฮ
เออ
การเต้นเลย
เออ
คุณพ่อลูกสองคนนี้ค่ะบอกเลยว่าเป็นคุณพ่อแบบใดเต้นเก่งได้ขนาดนี้อ๋อ
แล้วหล่อมากเธอ
ล่าสุดพ่อบี้ของเรารับบทเป็น ซี อี โอ ของโรงเรียน Superstar Academy ตัวพ่อขา
อย่าอย่าอย่า
โอ้โฮ
แดนนะคะรับบทบาทใหญ่สักนิดหนึ่ง
อืม
แล้วเมื่อวานเนี่ยก็ขึ้นโชว์ด้วยเป็นครั้งแรกโชว์คู่กันไปเลยกับลูกสาวลูกสาวคนโตน้องเป่าเปา
อา อุ๊ย โตแล้วเนี่ยเธอ
ว่าไปคุณผู้ชมนี่กล้องจับเลยนี่เป่าเปาจ้า
ตั้งแต่เป็นเจ้าก้อนที่เราตามกรี๊ดแต่ก่อุนน่ะ <chuckles>
ส ดๆนี่แดนเก่งมากเท้าไฟหน้าสีหน้าสีตา feeling joy เต็มคุณผู้ชม
เออ
คนแซวว่าตอนนี้พ่อกับลูกอุ้ยไม่รู้ energy ใครล้นกว่ากันใส่สุดใส่ไม่ยั้งฝีเท้าแบบไม่มีใครออมมือกันเลยคุณผู้ชมแล้วพ่อบี้นะนอกจากจะรับหน้าที่เป็น
อุ๊ย ดีอะ
ซี อี โอ แล้วหน้าที่พ่อบ้านที่ดีสามีที่น่ารักก็ไม่ทิ้งจะทำหน้าที่ได้เต็มที่เหมือนกัน
โอ๊ยยอดเยี่ยม
วันเกิดเมียสุดที่รักนี่หอบดอกไม้ช่อโตไปให้แล้วก็อวยพรแบบยาวเหยียดแต่อวยพรแบบได้คุณผู้ชมนะชาวเน็ตอุ้ยบอกเลยว่าหวานละลายตายกันเป็น
เออ อืม
อุ๊ยอยากรู้เลยอะ
แถวเลยนะเขาบอกว่าเดินทางมาด้วยกันเกือบเก้าปีแล้ว
อืม
คนดียังจำได้ตั้งแต่วันแรกที่เราเจอกันเลยอ่ะยังเป็นรุ่นน้องคนหนึ่งที่บอกที่รักว่าสวัสดีครับพี่กุ๊บกิ๊บผมชื่อบี้นะครับ
โอ๊ย ว้า
เอ๊ย แนะนำตัวเอง
ย
จากคำว่าสวัสดีครับสู่คำว่าที่รักในวันนี้ผ่านมาเก้าปีแล้วค่ะ
โอ๊ย
ก็ยังเติมความรักความหวานให้ชาวเน็ตได้อิจฉากันอยู่แล้วก็เป็นคำอวยพรที่มันออกมาจากใจจริงๆหลายคนแอบแซวเลยนะว่าพ่อบี้พ่อบี้ไม่ควรมีคนเดียวในโลกนะควร
ค่ะ
copy paste เอาไว้หลายๆคนนิดนึงสามีแห่งแบบชาวโซเชียลของ
จริง
ค่
เออ
จริงคุณผู้ชมเจ้าตัวก็บอกนะว่าปกติเอาจริงๆไม่ได้ว่าเออเป็นคนหวานขนาดนั้นไม่ได้ขยันบอกรักเมียสักเท่าไหร่เพราะก็ยุ่งๆกับการทำงานอยู่
ะ อืม
วันเกิดเมียหรือว่าวันเกิดภรรยาสุดที่รักทั้งทีขอย้อนรอยความรักกันสักนิดหนึ่งนะส่วนของขวัญวันเกิดอ่ะรวบยอดปีหน้าละกันเดี๋ยวพ่อจะจัดชุดใหญ่จัดเต็มให้แน่ๆจ้ะแม่จ๋า
อุ๊ย อื ม
นี่มันเข้าปีที่เก้าแล้ว แป๊บๆก็รู้สึกว่าโชคดีโชคดีที่มีเขา และเขาก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจที่ทำให้ผมได้ค่อยๆประสบความสำเร็จขึ้นครับ ก็อยากให้เขาอยู่กับผมไปตลอดชีวิตก็เลยเขียนถึงเขาดีๆหน่อย ของขวัญพิเศษเนี่ยถามเขาเขาอยากได้อะไรเขาไม่ไม่ยังไม่รู้ว่าอยากได้อะไรเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวทบไว้ปีหน้าก็ได้เลยพี่บอกได้เดี๋ยวป้าทบไว้ปีหน้าเอาใหญ่ๆเลย
ปีนี้ยังไม่ให้ปีหน้ามันจะใหญ่แค่ไหนเชียว
โอ๊
ว้าว
ย อะ